ทำไปทำมาเอาชินเลย
นี่ เดี่ยวทนได้ไม่มีบ่นไม่มีอะไรทั้งสิ้น
เพิ่งทำจริงเมื่อ 2 เดือนนี่เอง
เดี่ยวสุดยอด
เพราะว่ากว่ามันจะ
ขออย่างเดียวขอให้มีเคี้ยวเถอะนะตั้งมา
เปิดอะไรของเราเนี้ยมันต้องใช้เวลา มันต้องมีคนติดตาม
ไหลไปเดียว
1,000 คนขึ้นแล้วก็ยอดชั่วโมงต้องให้ผ่าน
เนี่ย
4,000 ชั่วโมงอ่ะ
ว่า
จะไปหาตรงไหนให้มันได้นะใช่ป่ะถ้ามันไม่ขึ้นมันก็อด ถ้ามันขึ้นมาแล้วนี่สบายแล้ว
เอาเลยนะ
ถ้าไม่โพสต์ใน3 เดือนถ้าเราไม่โพสต์เลยโพสต์ไม่ขึ้นหลายปุ๊บเราปิดช่องเราทิ้งเลย
แหมแมนนะจัดพวกไปยืนตรงนู้นนะ
เราต้องขยันไปเราต้องไปเรื่อยๆ
แมนนะบอกต่อไปยืนนู้นเดี๋ยวผมยืนนี้เหมือนเดิม <laughs> ร้ายจริงๆเอาต่อ หลักเหลี่ยม
คือว่าอะไรป่ะไม่ต้องซีเรียสนะ
20 นาทีผ่านแล้ว ตั้งมา
ได้เงินครบ100 แล้วก็
ฮึบศีรษะ
ไปถ่ายไว้ไหนแล้วอยากทำบุญก็ทำไปทำบุญ
นี่เพิ่งมายืนเดี๋ยวขอปรับสภาพนิดนึง
เนี่ย ฮะ
เพิ่งมายืนต่อเพิ่งมายืนเดี๋ยวก่อนปรับสภาพก่อนโก้
อะไรนะ มันเขาจะจ่ายทีละ100ถ้าเลย100ก็จ่ายเลย
อ้าว ฮึบโน้ตไปตรงนั้นยังได้เตะอีกว่าเดียววะ
แต่ว่าเขาจะมีช่วงวันที่เขาให้ไง
มีเสน่ห์แรงจริงๆว่ะ
แต่ว่าถ้าไม่ถึง100เขาจะไม่ให้
เอาว่า เอาฮึบหงหลังมา15 คะแนน
ครับ15 คะแนนโค้งหลังบวกมือ 15 คะแนน
เดี๋ยวออกมาได้กินน้ำกินอะไรได้ แหมเซ็กซี่เปิดพุงมาด้วยไอ้หน้ามด <laughs> ก็มา เดี๋ยวกินน้ำได้แล้วเดี๋ยวนะแหมตากแดดไว้20 นาทีอ้าว
20 นาทีผ่านแล้วครับ
เอาเว้ยโก้ระวังหลังไหมนะโก้นะ แชมป์ก็กินแดดต่อไปเว้ยแชมป์ โก้พี่โก้เนี่ย นี่
คะแนนตอนนี้ 3-1-1
เป็นไงเป็นไง เดี๋ยวไม่ต้องยุ่งเดี๋ยวอยู่เฉย อะไรวะ มันโดนตัวไหนเข้าไปวะเอา <laughs> เอาเดี๋ยวฮึบ เอาละจับแล้ว
20 นาทีผ่าน
72 73
ศีรษะอีก10คะแนนครับ
หัวหมายเลข 60 คะแนน ครั้งที่สองครั้งที่สองเอาไปเรื่อย ไปเรื่อย เอาสีลูกพัน เดินไป อะไรเห็นแล้วเลข5นี่เห็นแล้ว หมายเลข10ครับ72 73หมายเลข10นะโน่นอีกแล้วทางนู้นอีกแล้วทิศเดิม ทิศเดิมอีกแล้วทางโน้นอีกแล้วเอาแล้วแหมมาถึงมาทีหลังดังกว่า มาทีหลังดังกว่าพัดลมก็ได้นะ ลอตเตอรี่ได้อีกแล้ว ไม่ได้โกงนะแหมคนไม่มีโชค คนไม่มีโชค มีโชค ดวงแก้วซื้อหลายรอบเลยยังไม่ถูกเลย เอาละ มา ฮึบ เอา เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆฮึบ ขอ520ขึ้นด้วยเอาของหลังมา อีกใบหนึ่ง หมายเลข10อีกใบหนึ่งครับ7273รอบ7มาบุกมือหมายเลข3อีก15คะแนนใส่ไป เอา พัดลมอีกแล้วเดี๋ยวออกพัดลมอีกสักครู่หนึ่ง ฮาโตรินินจา แต่นี่พัดลมฮาตาริ เอาขายเลยขายได้เลยพัดลมขายหมดเดี๋ยวออก ไม่เป็นไรครับไม่ต้องคืนครับบัตรไม่ต้องคืนครับ บัตรไม่ต้องคืนครับไม่ต้องคืน เหมือนกันครับ มาบวกมือหมายเลข3มาบวกมือเต็ม นี่ก็บวกมือ เอาละโว้ย500นี่มันอยู่ในมือเหลือเวลาตั้ง15 นาที นาทีละลูกก็สบายแล้ว ว่าเอาหน่อยเว้ยแมนเว้ยอนันตการเว้ย10 คะแนนหมายเลข6หมายเลข8หมายเลข8ศีรษะ
เริ่มแล้วครับ
เต็มด้วยเอาละเว้ยแบงค์เว้ยลุยเว้ย
ก็ลอดห่วงไทย
สองไหลจบเลยเอาฮึบอนันตการบุญมาเอา แบงค์หอยทอด ก๋วยเตี๋ยวแบงค์ เตี๋ยวเรือแบงค์เตี๋ยวเรือแบงค์
เริ่มแล้วครับ
ฮึบว่าตอนนี้มันก็ต้องเพิ่มแฟรนไชส์ไปหอยทอดมา
แข่งขันตะกร้อลอดห่วงไทย
เอาเว้ยต่อเว้ย
งานประจำปีวัดวิจิตรานิมิต
สองไหล จับ
วันที่ 2ของงานครับ
ล็อกไว้ หมายเลข2ครับตอนนี้คุณไม่มีประโยชน์กับทีมแล้วคุณออกมาเลยครับ คุณไม่มีประโยชน์กับทีมแล้วคุณออกมาเลย เอา
งานประจำปี
กระโดด ไหลมา ตั้งไว้ก่อนมาไหลแบน เหลือเวลาประมาณ14 นาที โอ้เวลานี่บานตะไทยท่าน เวลาสบายเหลือเกิน ไปอีก15 หมายเลข6กระโดดบวกมือ กระโดดได้กระโดดไปทำคะแนนเยอะๆตอนนี้กวดอันดับ4อยู่ ว่า ศีรษะอีก10หมายเลข2เสียโก้เสียโก้ ครั้งที่สองครั้งที่สอง12ไม่เข้าเว้ย กระโดดกระโดด ศรีสุพรรณไม่หยุดนะอย่าหยุดนะแม่เหนื่อย เอาคุมเกมไม่ดี ฮึบ หน้าเท้า เอาละเว้ยโอเว้ยกระโดดปา8คะแนน12คะแนนหมาย8ยังมีอีกลูกนะแม่นะ มาบกมือ ฮึบมาบกมือ ไม่ยอมเข้า ได้เดียวมาบกมือหมายเลข14หมายเลข4เดี๋ยวอ่ะ เราก็อีกลูกหนึ่งเดี๋ยวอีกลูกแบงลูกคนละลูก ไม่ ชั่วโมงนี้มันสลับกันไปสลับกันมานักกีฬาก็งงตัวเองเหมือนกัน เอา ศีรษะ
เวลาผ่านไปแล้วครับ
นิดนึง แปลไว้
20 นาทีเศษ
พักหัวมือ
ศรีสุพรรณ
บัตรพิเศษแล้วก็จำหน่ายครับ บัตรพัดลมก็จำหน่ายอยู่ครับราคาเดิม ราคาเดิมเดี๋ยวหมดแล้วก็จับ
คะแนนของ ศรีสุพรรณตอนนี้ครับอยู่ที่
ไม่ใช่ปัญหา
4-4-0 ครับ
ไหลนิดนึง ฮึบ มา4-4-0เวลาดีคะแนนดี ไหลอีกลูกหนึ่ง แปลไว้เอาแล้วระวังระวัง ตั้งมาฮึบหน้าเท้า
เวลาผ่านไปแล้ว28 นาทีเศษครับ
แบมา ฮึบ ว้าว ฮึบ ของหลังเรียบร้อยศีรษะมาไม่ถึงว่าแบกว่าฮึบ นั่นแน่ แม่สุดยอดจริงๆครับหมายเลขหนึ่งไอเดียสุดยอดจริงๆ ว่า เอาละไรจ้า รอบที่74 75หมายเลข7รอบที่74 75หมายเลข7อยู่ตรงไหนจ้า
วันนี้ก็เป็นวันที่2ของงานนะครับ
หมายเลข 7เบอร์7ครับ ลอตเตอรี่ครับลอตเตอรี่ บัตรสีขาวรอบที่74 75หมายเลข7 หมายเลข7 74 75หมายเลข7จ้าบัตรลอตเตอรี่สีขาว10 นาที
เหลือเวลาการแข่งขันอีก10 นาทีครับ
10 นาที เชิญครับเชิญครับคุณพี่ครับ ให้โอกาสครั้งเดียวใช่ไหม ให้โอกาสครั้งเดียว60 บาทขอ จ่าย งวดต่องวดชนงวด ขอบัตรนั้นงวดชนงวด บัตรนี้งวดชนงวดได้ ว่าหัวหน้าวัดซื้อหลายๆเบอร์ไว้ไล่กัน12 คะแนน หัวหน้าวัดซื้อหลายเบอร์ผู้จัดการเตี้ยไม่ซื้อผู้จัดการเตี้ย ผู้จัดการบัญญัติสีแดงว่า ฝ่าย ผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์
คะแนนตอนนี้ 4-5-2 ครับทีมศรีสุพรรณนะครับเหลือเวลาการแข่งขันอีก9
บัญญัติสีแดง ผู้จัด
นาทีเศษนะครับ
การฝ่ายประชาสัมพันธ์
เอาครับ แดดก็จะเริ่มล่มแล้วครับความร้อนก็เริ่มคลายแล้ว
ว่า เอาละจ้ามาแล้วครับ พระคุณเจ้าพระเดชพระคุณในดวงใจของผม
เวลาตอนนี้ก็ 17 นาฬิกาเศษแล้วครับ
มาแล้ว นี่อ่อนเพลียไปหน่อยครับนี่เพิ่งเทปูนเสร็จ
ความร้อนเริ่มคลายค่อยๆชั่วหน่อยครับ
นิมนต์เลยครับนิมนต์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 เลยครับ
ไม่ไหวแล้วอากาศมันร้อนมาก
ศีรษะ4 คะแนน
ศีรษะอีก10 คะแนนครับ
หมายเลข 6 หมายเลข
หมายเลข6
6มาเดินเตี้ยมาเลยครับ นี่ทำงานวัด ทำงานวัดเพิ่งเสร็จเทปูนเอาละนี่พระนักพัฒนา ครับ มาองค์เดียวอีกองค์หนึ่งครับสงสัยจะกลัว
พระราม ตีไหล่กันไป นี่ก็ตีไหล่
นะ
เนโก้ตั้งไว้เนโก้
หลวงพี่สนนะ
ตั้งหน้าเท้ามาอีกที
ทีมเย้ากลัวทีมเยือนมาแล้ว
พระราม แม่ยังไม่โดนยังไม่โดนศีรษะอ้าว
เอาละวันนี้บัตร 60 บาทก็เป็นบัตร
ข้างบ่วงมือ เล่นกันใหม่ครับเล่นกันใหม่
สีชมพูนะครับพัดลมนะครับจำหน่ายไปก่อนเรื่อยๆหมดเมื่อไหร่แจกเมื่อนั้น้
เอ ยไหล12 คะแนนของหมายเลข5ครับ
ไล่ แชมป์โอ้เก่งเว้ย
ไหลในแชมป์ว่าสุดยอด
อันที่สองเก่งเว้ยขายเก่งเว้ยแก้วเว้ย
เอ้ย
แก้วลูกเกียร์
บัตรอะไรพัดลมเหรอใบอะไรอ่ะ
บัตรพิเศษสีชมพูบัตรพัดลมนะจ๊ะ
ร้อนร้อนร้อน
บัตรพัดลมสีชมพูรอบที่สอง หลวงพี่มาให้โชคใคร เลข7อยู่หลังหรือเปล่า นี่ใช่ครับนี่เมื่อกี้เซเว่นทีแล้วไงเมื่อกี้ร้องไปทีแล้วไง หลวงพี่ หลวงพี่จับได้เบอร์7ครับมา นี่ คุณพี่ผู้หญิงข้างหลังนี่ รางวัลวัดลมครับแม่ เมื่อกี้ก็เซเว่นก็นักไปทีแล้วแต่คนละสี แต่นี้ถูกแล้ว
485808
ฮะ
10
ได้ยินโอ้ พี่ถามได้ยินป่ะ ได้ยินได้ยิน ได้ยินได้ยินได้ยิน เช็คแล้วเช็คแล้วพี่เช็คแล้ว
คะแนนตอนนี้474ครับ
เอามา
เหลือเวลาการแข่งขันอีก7 นาที
มาบวกมือแบงค์
เอา500จะได้ไหมอ้าวม้าเปล่าครับ8 คะแนนว้าวสุดยอดสุดยอด
มา เอาแน่8 คะแนน 8 คะแนนหมายเลข8
เ
กระโดดเปล่า ม้าเปล่าม้าเปล่า
อ้ย 15 ม้าบ่วงไม่เข้านี่ก็ม้าบ่วงมือ
ม้าเปล่า ผมบอกให้ม้าเปล่าที่สบายสบายน
เป้าลอยๆเข้าไป15คะแนนแหมแจ๋วจริงๆ
ี่ เอา
อีกทีดิ นี่ หน้าเท้าตั้งไว้ตีไหล่
ไหลจ้า
ตีศอกตีไหล่
ไหล จ้า
เอ้ยอ้าวยังไม่เข้า
เหรอ
ไกลแล้วครับ
หลายเทคนิคเฮ้ย
ศีรษะเอา
หมายเลขศีรษะแบงค์อีกคะแนน
สีเอ้ยศีรษะอีก10 คะแนนครับแหมย้อยนึกว่าจะไม่เข้า
ศีรษะ 10
ดีครับแต้มดีครับจะ500แล้วครับ
นี่ศีรษะ มาเพื่ออะไรวะเนี่ย ซื้อยังพี่ ซื้อยังซื้อยัง เอาแล้วนี่นะครับพระเดชพระคุณในดวงใจครับหลวงพี่สุนทรต้นไม้ 10 ไร่พ่อกับแม่
507แล้วครับตอนนี้ศรีสุพรรณทำคะแนนอยู่ที่ 507ครับ
ตอนนี้วัดแวกมาแล้ววัดวิจิตรอยู่ไหนจ๊ะศีรษะ10 คะแนน
507 517ครับ เหลือเวลาการแข่งขันอีก5นาทีเศษ500แล้ว500พระรามยังไม่เข้าหมาป่าโดดไป ไปเดี่ยวตีไหล
ตอนนี้
ยังไม่ดี โก
พระม้หาจบอยู่ไหนครับ
หัวโอ้ ตีไหลไว้อ่ะหน้าเท้าตั้งมาอีกที
พระ หลวงพี่นพพรต้องการพบครับ
ตีไหล
เขาทำงานเราเสร็จแล้ว
ศีรษะอุ้ยชนฝักสันกระเด็นไปทางนู้นเลย
เราเสร็จแล้วพระเดชพระคุณศีรษะเต็มคะแนน
ศีรษะเมโก้ครับ10คะแนน
ศีรษะเต็มว่า
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วคะแนนสวย
ขอบคุณครับ
อ้าว
หลวงพี่นพนี่สุดยอด เอายังไงจ๊ะ ว่า
ร้อนหายเลย
อ้าว
แม่
หลวงพี่พูดไง
ร้อนนะโอ้โห
หลวงพี่พูดงี้ผมไม่รู้เรื่องนะ
เนี่ย 5 โมงเพิ่งจะคลายร้อนเนี่ยโอ้โหไม่งั้น
พระเมื่อ 2 วันนี้
ช่วง 4 โมงอบยิบหาย
ขนาด อุปชาในทนทุกข์แล้วนะ
นี่ช่วงยังมีลมหน่อยนะ
รุ่นพี่
มันร้อนมากร้อนมาก
ใจเย็นนะเราอยู่ด้วยกันข้างๆนี่จะโดนไปด้วยนะพี่นะมามือไม่ถึง
ร้อนจัด นี่ยังเริ่มดีแล้ว
ไม่ติดก็เข้าไปแล้ว
5 โมงกว่าเริ่มดีแล้ว โอ้
ตื่นเต้นเด็กใหม่ไม่เคยเตะแล้วก็ เด็กใหม่ไม่เคยเตะแล้วก็เตะใหม่ๆก็จะเงี้ยตื่นเต้นเดินทั่ว
7 5 2 7
มาขึ้นมา
คะแนนตอนนี้ครับศรีสุพรรณครับอยู่ที่ 527
นั่นแหละ ปาก อ้าวเฮ้ บวกมือ 15
เหลือเวลาการแข่งขันอีกไม่ถึง 4 นาทีเศษครับ527บวก15ครับ
นะครับนี่ เต็ม
542 แล้ว
ด้วยบวกมือเต็มมา เอาละไว้ก่อนจะโอ้ย500กว่าแล้วยังเหลือเวลาบานนาไทยท่าน
542ครับ
เหลือเวลาประมาณ3 นาทีครึ่งศรีสุพรรณจะชนะเอา
เหลือเวลาอีก 3 นาทีเศษครับ
เดี๋ยว
542
ศรีสุพรรณ
เอาครับแข็งใจอีกนิดเดียว
ฮึบไปไหลตุ้มให้
แม่ ดีนะเล่นดีด้วยครับ
เอาละ
ถ้าเล่นกลางคืนนี่แต่เท่าไหร่เนี่ยนี่การเล่นกลางแดดเปรี้ยงๆครับ
ฮึบ พิทยาพลอยเจริญ
542 สวยๆเลยครับ เอาครับ
หลวงพี่ลมทองแจกวัตถุมงคลพิทยาอยู่ไหนครับ
อากาศมันร้อนเอ้ ย อ้าว
ใครอ่ะ มาดิจ้ะ มา ฮะ เดี๋ยว คณะหลังนี่เดี๋ยว นี่อาจารย์เนี่ยอาจารย์นพพรนี่แหละภาค
เหลือเวลาการแข่งขันอีก2 นาที
เอาละไปเรื่อยก่อน
คะแนนตอนนี้ 542
ไปเรื่อยก่อนไปเรื่อยก่อน เอาฮึบศีรษะไม่ถึงว่า ขึ้นมาโอ้ยพุทธศิลป์หน่อยเว้ยโอ้ย โอ้รับอัดพระไหม โอ้เรียกพระมีนักรับอัดด้วยวะ มีให้อัดองค์หนึ่งวะ
เอาลูกขึ้นนี่แหละเดียวเอาลูกขึ้นเอา
รู้ว่าเรียกอยู่รับอัดไม่มีให้อัดองค์หนึ่ง
บ่วงให้เอ้ยอย่าแยกกัน
แม่ใช้พลาสติกอย่างดีเลยล่ะ
ทีละคนทีละคน โค้งพระรามโอ้ยพระราม 15
ข้างหลัง 15
4เอ้ย5 5 7
เอา 2 นาที เฮ้ยแพ้แล้ววะ
5 5 7แล้วครับ5 5 7
แหกตากรรมการเหรอ แมนระดับนี้แล้วยังแปลเข้าบวกเลยเหรอลูกเสิร์ฟ
ลูกขึ้นนี่ถ้าเข้าบ่วงแล้ว
เอาฮึบมามือ
ไม่มีคะแนนนะครับ ก็ถือว่าเป็นลูกขึ้นลูกต้มนะครับ
มาข้าง
ต้องเป็นขาสองเตะขึ้นไปแล้วครับถึงจะได้
ล่าง ฮึบก็ พอเพียบ ก็ ไหล ก็ไม่ถึง
557ครับ เหลืออีกนาทีเศษ
เอา แต่ถึงเล่นราคาแล้วมาดูเวลาเล่นราคาอะไรเนี่ย นาทีครึ่ง นาทีครึ่งขออีก2 ลูกทัว ศรีสุพรรณสุดยอด
เฮ้ย
นี่
ไปวะ
ไหวมันตื่นเต้นอะไรวะ
มา
ฮึบ ว้าไป
ห้า
เอาละ
ห้า
โอมมันรับครึ่งลังพี่ของพี่ด้วย
557 ครับ เหลือโอ้ย
อะไรนี่ของพี่นี่ของพี่นพพรก็แจกครึ่งลังแจกของแถม
557 บวก 12 569 ครับ เหลือเวลาอีก1 นาที
ฮึบ นี่อาราธนาให้ดีนะเขาขังไล่รอบนาทีสุดท้าย
569
บัตรสีชมพูเบอร์7นะครับมาด้านหลังได้แล้ว
โอ้ โหเหี้ยเอ้ยวงหมุนหนี
ด้านหลังเขาได้แล้ว ไม่ถูกกับพัดลมที่บ้านใช้แอร์อย่ามาเอาพัดลมเลย
เอาครับ ไล่รอบแล้วครับ
อ้าว
569ทีมศรีสุพรรณอีกสักลูกนะขออีกสักลูก
ศีรษะ แม่ เย็นเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
โอ้ย
หวานเจี๊ยบแล้วขออีกลูกนึง ขออีกลูก ว่าเอา โก้เว้ยไหลฮึบ โก้เว้ยไหลฮึบ โก้เว้ย ไหลฮึบ โก้เว้ย ไหลฮึบโก้เว้ยไหลฮึบไม่ได้เดี๋ยวโดนเตะนิดเดียวเฮ้ยใจเย็นนิดเดียวไอ้เหี้ยฮึบไหลหมดเวลาครับขอบคุณนักกีฬาครับ169
หมดเวลาการแข่งขันครับ ทีมศรีสุพรรณทำคะแนนไปได้
เชิญดื่มน้ำ เอาละ
569 คะแนนนะครับก็ขอขอบคุณแฟนๆตะกร้อลอดห่วงทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ